ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงปลั๊กไฟนะครับ ก็ ปลั๊กไฟในบ้านทั่วไปนะครับ ที่เราใช้กันนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดพัดลมดูเพื่อนๆสังเกตสวิตช์ตรงนี้นะครับ ที่ไฟตรงนี้นะผมเปิดพัดลมนะครับ ไฟสวิตช์ดับ แต่พัดลมก็ไม่หมุนนะครับ แต่พัดลมก็ไม่หมุน พอผมปิดสวิตช์พัดลม ไฟนี้ออก คือมันเหมือนกับกระแสไฟ มีแต่พอเราเปิดนะครับ เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า มันก็ไม่เห็นมีไฟเข้านะครับ โอเค ก็ปัญหาแบบนี้เพื่อนๆไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับวันนี้ผมถอดก่อน ทีนี้ ง่ายๆเลยครับ เราจะรู้นะครับ คือเราเช็คเลยว่าในเนี้ย มันมีไฟวิ่งมาหรือเปล่านะครับ ผมก็ใช้มิเตอร์เหมือนเดิมนะครับผมก็ใช้มิเตอร์นะวางไว้ตรงนี้เลย นะครับโอเค ผมก็หมุนเดี๋ยวผมจะวัดโวลต์นะครับ วัดโวลต์ เพื่อนๆดูตรง มิเตอร์กันแล้วกันนะครับผมวัดโวลต์ โวลต์ขึ้นมาแค่ ประมาณ50นิดๆประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ โวลต์จริงๆแล้วต้องขึ้นมาตรงนี้นะครับ ประมาณ220นะครับ220แต่เข็มมันตีขึ้นมาแค่50โวลต์นะครับอีกทีหนึ่งนะครับ เข็มนะครับ เข็มตีมาแค่50ก็แสดงว่านะครับ คือเราใช้มิเตอร์วัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แสดงว่า ถึงแม้สวิตช์ไฟนะครับ คือไฟอาจจะมาแต่ บริเวณรังไฟตรงนี้ขั้วไฟตรงนี้ไม่มีกระแสไฟเลย ไม่มีโวลต์มาเลยนะครับ ดังนั้นแล้วไฟมันหายไปไหน ทั้งที่สายนะครับ สายผมก็เช็คแล้วล่ะ สายไฟนะครับ ก็สายไฟก็เสียบมาก็ไฟก็มานะครับ ไม่มีปัญหา แต่เอ๊ะทำไม กระแสไฟไม่มี ดังนั้นแล้วเดี๋ยวเราลองมาแกะกันนะครับ บางที ไฟออกตรงสวิตช์แบบนี้ใช่ว่ามันจะมีไฟนะครับ เปิดยังไงก็เปิดไม่ออกก็คือเกิดจากปลั๊กไฟนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในนะครับ ผมปิดก่อน แล้วผมก็ต้องถอดปลั๊กนะครับ เราไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงไม่มีกระแสไฟครับ ไม่มีกระแสไฟเลย โอ้โห เพื่อนเพื่อนเห็นอะไรไหมครับ เพื่อนๆเห็นอะไรบ้างครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูใกล้ๆกันแล้วกัน โอ้โห รู้คำตอบหรือยังครับว่าทำไมถึง ไม่มีกระแสไฟวิ่งครับ ก็เพราะว่าตัวการสำคัญคือน่าจะฝีมือของอะไรครับ ฝีมือของมดนะครับ เป็นฝีมือของมดครับมันเอาฝุ่นต่างๆนะครับเอาฝุ่นต่างๆเข้ามา ใน ปลั๊กไฟนะครับ ดังนั้นแล้วก็เป็นสาเหตุที่กระแสไฟ วิ่งผ่านมาไม่ได้ นะครับ เผลอๆเราอาจจะต้องได้เปลี่ยนสวิตช์นะครับเนี่ยไม่รู้ว่ามันเอา มดเอาฝุ่นเข้าไปในสวิตช์หรือเปล่านะครับทำให้การแตะสัมผัส ไม่มีนะครับอันนี้เดี๋ยวเราต้องเอาไป เดี๋ยวผมจะต้องเอาไปเป่าข้างนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเราเป่าข้างในนี้อาจจะมีฟุ้งได้ ครับเมื่อกี้ผมได้ เอาฝุ่นออกนะครับก็ใช้เครื่องเป่าเรียบร้อยนะครับตอนนี้ฝุ่นไม่เหลือละ ผมอธิบายง่ายๆเนาะนะครับอันนี้คือสำหรับคนที่ พอมี เป็นพ่อบ้านแม่เรือนทั่วไปนะครับจะซ่อมสวิตช์ไฟปลั๊กไฟแบบนี้นะครับเปิดสวิตช์แล้วไฟออกแล้วนะครับเรานึกว่าไฟมาแล้วที่จริงแล้วไม่มีไฟเบื้องต้นเราก็ลองแกะดูนะครับทุกครั้งเวลาแกะก็ต้องถอดปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับอย่าเสียบปลั๊กคาเอาไว้นะครับอันตรายมากนะครับเราก็ ลองวัดไฟนะครับสองขั้วดูถ้าไฟไม่มานะครับแล้วเราก็มาลองวัด ไฟตรง ขั้วที่ก่อนเข้าสวิตช์นะครับก็คือมันมีสองขั้วนั่นแหละนะครับเรา วัดดูถ้าหากว่าไฟขึ้น แต่หลังจากสวิตช์ไม่มีไฟก็แสดงว่าสวิตช์มีปัญหานะครับกรณีแบบนี้นะครับที่ผมทำให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้ก็คือสวิตช์นะครับมีปัญหาดังนั้นแล้ว ไฟมาแต่ไม่ผ่านสวิตช์นะครับตรงนี้ก็เลยไม่มีไฟนะครับง่ายๆแบบนี้เลยดังนั้นแล้วนะครับอาการนี้เราก็คือต้องเปลี่ยนสวิตช์นะครับคือสวิตช์เราซ่อมไม่ได้นะครับเพราะว่ามัน อยู่ข้างในเนาะนะครับเราแกะมันก็จะแตกอะไรต่างๆแกะออกมาซ่อมไม่ได้นะครับก็เปลี่ยนทั้งตัวเลยนะครับสวิตช์ตัวนี้นะครับเปลี่ยนเลยนะครับก็ในร้านอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปเขาก็มีขายนะครับตัวไม่กี่บาทนะครับเราเปลี่ยนตัวนี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะเดี๋ยวผมจะต้องบัดกรีเอาสวิตช์ตัวนี้ออกนะครับก็คือ ขั้วตรงนี้ส่วนการต่อตรงนี้นะครับเพื่อนๆต้องต่อแบบนี้เลยนะครับคือเราอาจจะถ่ายรูปเอาไว้เก็บเอาไว้แล้วก็เวลาเราต่อเราก็แค่มา ต่อตามเขาแบบนี้เท่านั้นเองนะครับ ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ เดี๋ยวช่วงที่วิธีการต่อนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายตอนที่ ผมมาต่ออีกทีหนึ่งกันแล้วกันนะครับตอนนี้ผมจะบัดกรีตัวนี้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะบัดกรี สวิตช์ออกนะครับโอเค ครับตอนนี้ผมก็บัดกรีออกเรียบร้อยนะครับวิธีเอาสวิตช์นะครับเรากด คือเรากดลงไปข้างล่างแบบนี้ มันก็ไม่ลงนะครับดังนั้นแล้วเราก็คือต้องบีบสังเกตนะครับตรงนี้ตรงนี้คือเราบีบเข้าแล้วก็ กดลงไปนะครับ คือเราก็คือเอาออกจากด้านนี้แหละแต่ตอนนี้เราดึงออกไม่ได้นะครับเพราะว่ามัน มีตัวนี้นะครับ มีตรงนี้ มีตรงนี้ล็อกอยู่นะครับสองข้างนะครับ ดังนั้นแล้วเดี๋ยวผมต้อง บีบ คือบีบเข้านะครับแล้วก็ดันลงไปนะครับ แล้วก็อาจจะ กดหนึ่งข้างก่อนก็ได้นะครับกดหนึ่งข้าง แล้วก็เราก็มากดด้านนี้นะครับ แบบนี้นะครับเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือสวิตช์ที่เสียนะครับ เสียเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเราจะเอาสวิตช์ตัวใหม่มาใส่นะครับ เดี๋ยวผมไปหาสวิตช์ตัวใหม่เนาะ ก็ น่าจะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้สวิตช์ตัวใหม่มาแล้วนะครับ เพื่อนๆสังเกตขามันไหมครับ สังเกตตรงขามัน ขาตัวนี้ สีไม่เหมือนเพื่อน <laughs> อีกสองขานี้สีเหมือนกันเลย แต่ขาตัวนี้แสดงว่ามันพิเศษกว่าเพื่อนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับ วิธีการ คือวิธีการ เอาใส่นะครับ เราก็คือ เราจะใช้ สังเกตนะครับตัวนี้ เดี๋ยวคือการจำของผมเนี่ยผมก็จะใช้ไฟ นะครับด้านนี้ นะครับใช้ไฟที่เป็นสายไฟเส้นเดียวเนี่ยนะครับที่ไม่ได้ต่อกับฟิวเนี่ยนะครับก็ ให้ต่อกับ ขั้วด้านนี้นะครับขั้วที่เป็นทองแดงด้านนี้ นะครับก็คือต่อขั้วกับทองแดงด้านนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเอาใส่ก่อนนะครับ การใส่ก็ไม่ยากนะครับ เราก็จับใส่ตรงๆเลยนะครับจับใส่ตรงๆเลย เราก็กดลงไป นะครับ แล้วก็กดลงไปแค่นี้เอง ครับวิธีการต่อนะครับ ก็ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับก็คือ สวิตช์ไฟเนี่ยมันจะมีอยู่3ขั้วนะครับขั้วที่เป็นทองเหลือง แล้วก็ขั้วกลางแล้วก็ขั้วริมสุดนะครับเราเอาขั้วทองเหลืองเนี่ยนะครับให้อยู่ด้านซ้ายด้านนี้นะครับสังเกตผมจะถือ คือผมจะถือปลั๊กแบบนี้นะครับ ก็เอาขั้วที่เป็นอันนี้คือวิธีการจำของผมนะครับเนาะคนอื่นจะ จำอย่างอื่นอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับผมก็จะเอาสวิตช์ไฟที่เป็นขั้วทองเหลืองเนี่ยนะครับมันคือจะมีอยู่ขั้วเดียวนะครับที่เป็นทองเหลืองเอาไว้ด้านซ้ายด้านนี้นะครับ โอเค เริ่มแรกนะครับเริ่มแรกก็คือสายไฟตรงนี้นะครับ สายที่เดียวๆของมันนะครับ คือสายนี้นะครับผมก็จะต่อเข้ากับขั้วที่เป็นทองเหลืองเลยนะครับส่วนขั้วที่เป็นทองเหลืองเนี่ยมันก็จะต่อพ่วงกับ เส้นไฟนะครับที่เป็นลวดทองแดงที่เป็นทองแดงตรงนี้นะครับก็ต่อเข้าด้วยกันนะครับก็คือขั้วนี้แล้วก็ ขั้วทองเหลืองแล้วก็สายไฟนะครับ ทีนี้ ส่วนขั้วกลางนะครับขั้วกลางคือตัวนี้ขั้วกลางก็ต่อเข้ากับ ขั้วที่เป็นทองเหลืองขั้วนี้นะครับส่วนขั้วขวาสุดนะครับสวิตช์ก็ต่อเข้ากับ ฟิวส์นะครับฟิวส์ตัวนี้ นะครับต่อเข้าตรงนี้เลยโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกัน ครับตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับก็คือบัดกรีเรียบร้อยเดี๋ยวผมลองเปิดสวิตช์ดูนะครับก็ต้องระวังนะครับอันตรายนะครับผมเปิดสวิตช์ดู โอเคไฟมาละนะครับตรงนี้นะครับทีนี้ ผมก็จะลอง ใช้มิเตอร์นะครับวัดดูนะครับตอนนี้มือเราจับไม่ได้นะครับย้ำอีกทีหนึ่งคือมือเราจับไม่ได้อันตรายมากนะครับไฟ220โวลต์ดูซิว่าจะ มีไฟ220โวลต์จริงหรือไม่เราใช้ตัวนี้วัดนะครับเพื่อความปลอดภัยเราก็คือจะไม่ใช้มือแตะนะครับ เพื่อนๆดูเข็มครับ คือดูที่เข็มตรงนี้นะครับ คือตรงนี้คือ220โวลต์นะครับอันนี้คือไฟมาเต็มๆนะครับอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ ครับ โอเคนะครับนี่คือการตรวจซ่อมของเรานะครับก็เป็นแบบนี้ นะครับดังนั้นแล้วตอนนี้ก็ไม่มีขั้นตอนอะไรแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวเราก็คือเป็นขั้นตอนของการประกอบเข้าเท่านั้นเองนะครับ ครับ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับอาการของปลั๊กไฟที่เรา เจออาการวันนี้ก็คือนะครับสรุปอาการอีกทีหนึ่งเนาะก็คือ สวิตช์นะครับเราเปิดแล้วไฟเข้าคือมีแสงสว่างตรงสวิตช์ไฟนะครับแต่เวลาเราเสียบปลั๊กนะครับก็เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่หมุนนะครับวัด วัดแรงดันดูนะครับก็ไม่มีแรงดันสรุปก็คือเปลี่ยนสวิตช์ตรงนี้นะครับเป่าฝุ่นก็ไม่หายก็อันนี้คืออาการของสวิตช์ไฟปลั๊กพ่วงแบบนี้นะครับโอเคนะครับถ้าหากว่าคิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับก็ช่วยกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อนๆก็จะไม่พลาดในคลิปของผมนะครับโอเคครับขอบคุณครับ